คนที่มีโรคกระดูกและข้อต่อถึงจะเข้าใจ มันทรมานแค่ไหน มันเจ็บปวดแค่ไหน ความเจ็บปวดนั้นจนทำให้สูญเสียความอยากอาหารและการนอนหลับ เจ็บอย่างรุนแรงในกระดูกโรคกระดูกและข้อต่อมีหลายประเภท แต่ที่พบบ่อยที่สุดคือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเข่าเสื่อม โรคกระดูกพรุนโรคกระดูกเคลื่อนหมอนรองกระดูกเคลื่อนอาการปวดสะโพกโรคเกาต์ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดอาการกำเริบ อาการปวดข้อที่ยืดเยื้อทำให้ผู้ป่วยเดินและลำบาก เคลื่อนไหวร่างกายจะเหนื่อยล้าและขาดสติอยู่เสมอ ในเวลากลางคืนอาการปวดเกร็งจะบ่อยขึ้นและเจ็บปวดมากขึ้น ทำให้ผู้ป่วยนอนไม่หลับ นำไปสู่โรคอื่นๆอีกมากมายอาการปวดกระดูกและข้อสร้างปัญหาในชีวิตมากมาย สุดยอดผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่มีอาการปวดกระดูกและข้อต่อนมน้ำเหลืองพิเศษสำหรับผู้ที่มีอาการปวดกระดูกและข้อต่อ Halyn canxi นมน้ำเหลืองพิเศษสำหรับกระดูกดื่ม Halyn ทุกวันวันละหนึ่งแก้ว ด้วยสารอาหารครบถ้วน กระดูกและข้อต่ออ่อนนุ่มอายุ หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีหรือแม้แต่ แปดสิบ ปีขึ้นไป กระดูกและข้อต่อยังคงมีความยืดหยุ่นแข็งแรงเคลื่อนไหวได้ง่ายดีไม่ต้องกังวลเรื่องกระดูกและข้อแทรกซ้อน ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการปวดกระดูกและข้อต่อเรื้อรังอีกต่อไป
นั้นนะคะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ซื้อ สี่ แถม สอง ซื้อ ห้า แถม สาม เปิดเผยให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ พ่อแม่และคนเป็นที่รู้จักของน้ำมนต์ทุกคน และตัวน้ำมนต์เองต่างก็เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของ Halyn ค่ะ ทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ของคุณไว้ด้านล่างอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อสั่งซื้อมั่นใจค่ะ ว่าคุณจะได้ของและคุณภาพที่ดี ราคาที่ดี เพียงฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้เพื่อรับปรึกษาโดยฟรีค่ะ โอ้โห ผู้ชมมากกว่า หนึ่งหมื่น คนแล้วค่ะ ทุกคนกดไลค์และแชร์ไลฟ์ของน้ำมนต์นะคะ แน่นอนว่ามีคุณป้าคุณลุงพี่น้องหลายคนเลยที่นอนไม่หลับ เพราะอาการปวดกระดูกข้อต่อไปรักษามาหลายที่แล้ว แต่อาการป่วยก็ยังไม่ดีขึ้น ดังนั้นทุกคนเชื่อน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ สั่ง Halyn canxi และเฉพาะในช่วงไลฟ์ของน้ำมนต์เท่านั้นค่ะ หากคุณสั่ง Halyn canxi คุณจะได้รับ combo โปรโมชั่นสุดคุ้มดังต่อไปนี้ combo หนึ่ง ซื้อ สาม แถม หนึ่ง combo สอง ซื้อ สี่ แถม สอง combo สาม ซื้อ ห้า แถม สาม และ combo สี่ ค่ะ ซื้อ หนึ่ง แถม สิบ โอ้โห ประหยัดจริงๆเลยนะคะ ประหยัดไปกว่า เจ็ดพัน บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย หากซื้อในไลฟ์สดของน้ำมนต์ มั่นใจได้ค่ะว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจ combo ตัวไหน คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครอยากได้รับสิทธิ์ซื้อ สาม แถม หนึ่ง คอมเมนต์เลยนะคะว่า combo หนึ่ง เหมือนกันค่ะ ใครสนใจซื้อ combo ซื้อ สี่ แถม สอง เม้นเลยนะคะว่า combo สอง ค่ะ ว้าว เห็นคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะ คุณลิลลี่ซื้อ combo หนึ่ง คุณฮันนาซื้อ combo สาม ซื้อ ห้า แถม สาม โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณตาล combo สอง หูขอบคุณมากๆค่ะ พี่ปาน พี่ปานให้ความเห็นว่า ขออีกสามกล่องซื้อมาสองกล่องวันก่อน พ่อแม่ใช้แล้วชอบมาก ลดอาการปวดหลังได้หมด โอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ปานและครอบครัวนะคะ ทุกคนเพียงแค่คอมเมนต์หมายเลขโทรศัพท์ไว้ ทางแบรนด์จะติดต่อเพื่อแนะนำและยืนยันคำสั่งซื้อให้กับทุกคนค่ะ ยิ่งซื้อมาก ราคายิ่งถูก ยิ่งซื้อมาก ยิ่งคุ้มค่า น่าดึงดูดจริงๆค่ะ ทุกคนคะ ขอย้ำเตือนผู้ประสบปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อต่อ เช่น มีอาการชาตามแขนและขา ปวดคอ ไหล่ ปวดแสบ ปวดร้อนตามเอว ปวดบวมข้อเข่า แขนขา ข้อตึงในตอนเช้า ลุกนั่งลำบาก ข้อต่อมีเสียงดังเอี๊ยด ปวดกระดูก ขอแนะนำให้ใช้ Halyn canxi ค่ะ หากทุกคนใช้ฮาลีนร่วมกับการควบคุมอาหาร และออกกำลังกายอย่างเหมาะสม กระดูกและข้อต่อของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน อาการชาจะน้อยลง